สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ วันนี้ป้าบัวจะมาปลูกผักแพวค่ะ ผักแพวนี้ป้าบัวซื้อมาถุงละสิบห้าบาทค่ะ มาผักแพวมีฤทธิ์ร้อนค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมใส่ลาบ ใส่ลาบแล้วก็ ใส่ยำไก่ ใส่ยำหอย ยำหน่อไม้จะอร่อยมากๆและก็กินแหนมกินแก้มก็อร่อยค่ะ ค่ะแล้วมาปลูกกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดินก็เป็นดินที่ป้าบัวปรุงไว้แล้วเนาะแล้วก็เอาฟางรองก้นกระถางค่ะเนี่ยค่ะ ฟางรองก้นกระถาง ก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูเขาเอาอันเนี้ยค่ะเก็บเพาะเนาะดู <laughs> ฝนตกลินแต่ว่าเหี่ยว เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน เอาที่ว่า เก็บ เก่าของเขาเนี่ยออกก่อน เออเอาเก็บของเขาเขาออกเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็จะปลูกลงดินของเราเลยนะคะ อุ้ยแห้งไม่มีน้ำเลย ฝนตกลินนะ แต่ผักแห้ง เมื่อก่อนนี่เรา จะปลูกไว้ใส่คุใส่แคงเก่าๆเนาะแล้วก็ตั้งไว้แล้วก็รด มีผักแพรวค่ะ แล้วก็สาระแหน่แมงดานี่แหละ แล้วก็ผัก บัวเลยค่ะ ที่เราปลูกไว้แล้วก็ ผักชีใบเลื่อยที่บ้านป้าบัวเรียกผักหอมเทศเนาะเรียกผักหอมเทศ เราจะมีจะปลูกไว้กันทุกบ้านเลยค่ะ ปลูกไว้ใส่ลาบ เนี่ยค่ะ เอาออกไม่หมดค่ะ เพราะว่าเอาออกแล้วมัน รากจะขาดค่ะอ่ะ แล้วก็เอาดินของเราลงไปเลยค่ะ ดินของเราลงไปเลย เนี่ยค่ะ ดินของเราผสมไว้อย่างดีแล้ว มีสารอาหารครบถ้วน <laughs> มีสารอาหารครบถ้วน เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย ดินของเขาเนี่ยเขาผสมปุ๋ย แล้วก็ปักชำมา งามรวดเร็ว โตรวดเร็ว แล้วก็ จะอยู่ไม่นานก็จะเหี่ยวเฉาแบบนี้ค่ะ จะเหี่ยวเฉาแบบนี้ นะคะ กดลงไปค่ะ กดลงไป นะคะ ถ้าเราปลูกใส่กระถางแบบนี้ต้นเขา จะแคะค่ะ แคะแล้วเราก็จะเก็บกินยอดเนี่ยค่ะ จะสั้นๆค่ะ จะมีกลิ่นหอมค่ะ ถ้าเราปลูกลงดินนี่จะเลื้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ กินพื้นที่ค่ะ กินพื้นที่ นะคะ นี่ค่ะ ซื้อมาถุงละสิบห้าบาทค่ะเนี่ยค่ะ ปลูกไว้ ป้าซื้อมาสองถุงค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็ไม่ได้เชิงว่าสองถุงหรอกคะเจ็ดถุงร้อยค่ะ <laughs> เจ็ดถุงร้อย สิ่งไหนที่เราไม่มีเราก็ซื้อเขาค่ะ สิ่งไหนที่เราไม่มีเราก็ซื้อเขา อันนี้สดชื่นนะคะ ดูรากเขา ดูรากของเขา รากสดชื่นมาก ถุงมือก็ใส่ข้างเดียวเวลากดโทรศัพท์ <laughs> จะได้สะดวกค่ะ นะคะ เอาออกได้เท่าที่เอาออกนะคะ ออกมากรากก็จะขาดนะคะ ประมาณนี้ อืม ตั้งลงไปเลยค่ะ นะคะ เราก็จะมีผักแพวใส่ลาบเนาะ ใส่ลาบแล้วก็กินแก้มลาบ กินแก้มยำ ใส่ยำไก่นี่อย่างอร่อยเลยค่ะ ใส่ยำไก่อร่อยมาก นะคะ แล้วกดลงไปค่ะ แล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ กดลงไป ดิน เดี๋ยวก่อนนะคะ นะคะ ใส่ดิน ใส่ดินให้พอ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้มาเสริมอีกก่อน นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมีผักแพรไว้ใส่ลาบแล้วนะคะ นะคะ สิ่งไหนที่เราไม่มีเราก็ไปซื้อตามแผงต้นไม้หรือตามตลาดนัดค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่แพงค่ะ เขาปักชำไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว ถ้าเห็นว่าคลิปป้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ